แอฟทักษอรตอบแบบนี้หลังเจอชาวเน็ตจี้ถามจะคบผู้ชายตีเมียเหรอ แอฟทักษอรเคลียร์ปมถูกชาวเน็ตจี้ถามกลางไอจีจะคบผู้ชายตีเมียจริงเหรอ ขอบคุณแฟนคลับที่เป็นห่วงคอยปกป้อง อยู่ดีๆนางเอกลูกหนึ่งก็งานเข้าจนเป็นประเด็นดราม่า เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งอ้างหวังดี เข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของแอฟทักษอร ว่าแม่แอฟคะจะคบผู้ชายตีเมียจริงเหรอคะ ก่อนจะมีแฟนคลับหลายรายเข้าไปคอมเมนต์ถกเถียง จนเกิดประเด็นดราม่าร้อนระอุสนั่นโซเชียล ล่าสุดได้เจอแอฟทักษอรที่งานอีเวนต์แห่งหนึ่ง เจ้าตัวก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ว่า ตอนแรกไม่ได้เห็นคอมเมนต์ แต่มาเห็นจากในข่าว ไม่ได้ถึงขั้นตกใจ และไม่ได้ไปศึกษาหาต้นตอว่าเกิดมาจากไหน พูดตรงๆมันก็ลำบากสำหรับแอฟเหมือนกัน ที่จะให้สัมภาษณ์ เพราะคนนี้คือคนไหน ซึ่งไม่มีใครกล้าพูดออกมา จะให้แอฟเป็นคนพูดก็คงไม่ใช่ ถามว่าซีเรียสไหม ที่ทำให้งานเข้าก็ปกติ เพราะในชีวิตจริงไม่ได้มีอะไร อะไรก็ขอขอบคุณแฟนคลับที่ออกมาปกป้องและเป็นห่วง ยืนยันว่าไม่คิดจะเอาผิด หรือดำเนินคดีใดๆ และมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไร ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดาทำงาน ไม่รู้ว่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์มีเจตนาอะไร แต่เรื่องราวจริงๆไม่มีอะไรเลย อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ